เดี๋ยวเปิดไมค์หรือยังเปิดแล้ว ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่วง สมคิด very cool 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 เลยนะแล้ววันนี้ดูแรงผมสิทุกคนนะดูแรงผมสิ วินาทีแห่งการขึ้นซูพรีมมันมาถึงแล้วครับทุกคน วินาทีแห่งการขึ้นซูพรีมมันมาถึงแล้วหลังจบเกมนี้แหละพึ่งเกมนี้ชนะแน่นอนนะทุกคนนะรอดูนะ มันจะเป็นดาวอาถรรพ์หรือไม่ ผมว่ามันไม่อาถรรพ์หรอกเพราะว่า ผมเก่ง อวยตัวเองอีกแล้ว ไม่หรอกจริงๆเพื่อนแบกนะทุกคน ขึ้นมาขนาดนี้ได้ก็กดคนเดียวหรอกไม่มีเพื่อน งั้นแสดงว่าเป็นฝีมือผมเอง และวันนี้นะครับมันก็เป็นเวลาช่วงเวลาที่ดีเลยนะที่เราจะมาขึ้นซูพรีมด้วยกันนะทุกคนนะ ซึ่งดาวสุดท้ายมันจะเป็นดาวอาถรรพ์หรือไม่แล้วก็ลองมาดูกันดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะดาวสุดท้าย เราเล่น offlane ตำแหน่งที่เราถนัดนะ ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะแบนแวนเลยแบนแวนเลยแบนตัวโกงตัวโกง ตัวโกงโกงนี่ควรแบนไปก่อนเลยเดี๋ยวทำเราแพ้ไม่ได้ทำเราเสียดาว นั่นแหละเพื่อนเกมสุดท้ายขอให้ชนะแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะแบบ เลือกตัวดีๆเลยอะ เอลสูเฟิร์สมีเอลสูเหรอ ถ้าทุกคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำ Free Fire แล้วเหรอ ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นแล้วนะช่วงนี้ก็ เบื่อ Free Fire เบื่อแล้ว เปลี่ยน RV ต่อ RV เบื่อแล้วก็เปลี่ยนเกมต่อตอนนี้ผมเล่น Garena Unknown อยู่เลยนะทุกคน เวลตันไม่ใช่เวลตันเขาเรียกเวลสูงสุดที่มีในเซิร์ฟ Thank you ผมจะไม่เล่นลิงเด็ดขาดแต่เกมนี้เราดูก่อนเพราะว่า อ๋อโอเค ผมจะลองดูก่อนว่าเลิกควรเล่นลิงไหมเกมนี้จิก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 เจี๊ยกวีร่างั้นเหรอวีร่าทาร่า บอแมนบอแมนโอเคไม่เล่นลิงเด็ดขาดนะเกมนี้ offlane มีตัวอะไรบ้าง ก็มีน้องวอน้อง บิชานนี่แหละ บอได้ถึงชื่ออะไรวะ พูดอะไรกันพูดอะไรกันอ่ะผมฟังไม่รู้เรื่องผม ผมเห็น skin แล้วผมรู้สึกใจหวั่นๆว่ะทุกคน ผมรู้สึกว่าหวั่นๆว่ะเกมนี้เนี่ย ไม่ มันก็แค่ skin นะ มันไม่ใช่ฝีมือ รู้สึกหวั่นๆว่ะทุกคนเกมนี้เหงื่อตกแล้วเนี่ย ดาวสุดท้ายจะเป็นดาวอาถรรพ์หรือไม่ เรามาดูกันนะครับ ขอบคุณมากเลย ไปลุยกัน เจอแพ้ผมจะร้องไห้ทุกคน ตอนนี้กำลังบิ้วน้ำตาแล้ว น้ำตามันไหลออกมาแล้วทุกคนนะ ถ้าแพ้ผมร้องไห้แน่ทุกคน น้ำตามันออกมาแล้วทุกคน ไม่ใช่แล้วแปลกๆ เอลสุเราซูพีมว่ะเฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ มิสเตอร์โดนัทเหรอ เพลย์ เฮ้ย โล่เราโหดกว่า โล่คิกซี่แต่แบบ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังไหว เรายังไหว ไหวนะครับวัยรุ่น เกมนี้จะเอา flicker มานะ เอา XQ มาทำไมเนี่ย เอา XQ มาสู้ทาร่าให้ทุกคนนะ ผมก็ไม่รู้นะว่า ดิชานน้องใบจานของเราเขาอัพ skill ไหน แต่ผมส่วนมากผมจะอัพเป็น skill 1นะทุกคนนะ โอเค เอารถซีซีมาแหละดีละ ส่วนมาก เอ้ย ของน้องใบจานผมออกอย่างงี้เหรอวะ ใช่แหละ ส่วนมากผมอัพ skill 1ก่อนนะ เพราะว่ามัน ไม่รู้ว่าใบจานรูดมันก็ skill ไหนกันนะ ไม่รู้ว่าอัพ skill 2หรือเปล่า แต่ผมอัพ skill 1นะ เพราะว่ามันเคลียร์ creep ชุดแรกได้ไว แล้วมันสามารถมี stun ด้วย เผื่อโดนฮีโร่อะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดู ถ้าโดนฮีโร่นะ เนี่ย มัน stun ชุดแรกได้ไว แล้วก็ เคลียร์ creep ชุดแรกได้ไว หมดก่อนเขา ปึ๊บ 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 เห็นไหม เห็นไหมทุกคน นี่เป็นไง ผมก็เลยอัพ skill 1ก่อน อ้าว อ้าว buff เราจะโดนเวทแล้วน่ะ เราได้ first blood แต่เราได้ เอ้ย เราเสีย F0 มาตัวหนึ่ง ถ้าผมมีคิวอีกรอบนะ <laughs> มันตายไป2รอบแล้ว มีคิวอีกนะ จริงๆกะจะเดินกลางก็แหละแต่ว่าไม่ทันแล้วแหละเพราะว่าป้อมมันตีคีปนะทุกคน คีปก็หมดแล้วไม่ได้เงินคุ้มเท่าไหร่ ก็4แล้ว เดี๋ยวเคลียร์คีปชุดนี้แล้วก็ไปวิ่งไปเติมเพื่อนเลยนะ Attack on Titan เลย Attack on Titan เลย ขึ้นมาถึงไหมไม่ถึงด้วย อ้าว เวรแล้ว หวานเจี๊ยบไม่ถึงว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ sorry เพื่อน sorry ติด อุ้ย เกือบไปแล้วไม่ได้เอ้ยเอ้ยเนี่ยได้เนี่ย ได้แน่ สวย คลิปเลนล่างมันไม่สำคัญเท่ากับเรามาไฟเพื่อนนะแต่ว่าอย่าปล่อยหลัง4นาทีแล้วกันนะทุกคนนะ อ้าว อะไรครับพี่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 อะไรครับ อะไรครับพี่พี่ทำอะไรครับ พี่อย่ามาหย่ำกับผมนะพี่มีฮิวแล้วไงอ่ะผมเป็นถึงราชาเลยนะ ถอยก่อนไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อน ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มค่าที่เราจะไป แลก ไม่คุ้มไม่คุ้มเพื่อนไม่คุ้ม ไปรีมานากัน เฮ้ยทำไปเล่นไปเกมนี้ไหวเว้ยทุกคน มา วินาทีขึ้นซูพรีม แต่ว่ามันอาจจะ แบบว่าอยู่ๆพลิกก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทเด็ดขาด อุ้ยไม่ได้วะ ได้หมดได้หมดเลยได้หมดเลย ได้หมดเลยสวยงามมากเลขตวงไปไหนอะ เราต้องพยายามเล่นกับทีมเยอะๆนะทุกคน คลิปล่างมันไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่4นาทีนะทุกคนถ้าไม่4นาที 4นาทีก็อย่าปล่อยเยอะนะทุกคนป้อมแตกเราจะ <laughs> เคลียร์แล้วเราก็ไปเติมเพื่อนบ่อย เพื่อนต่อนะทุกคนไปเลนบนเลยถ้าทุกคนกำลังไหวอยู่เลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย ยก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  เนี่ยยังไงก็ตายทุกคน สวยมากต้นเกมมาดีนะทุกคนแต่ถ้าจะไปพลาด late game นี่ก็ไม่เอา ผมตามไม่ทัน sorry จะเอาปะล่ะ เห็นอยู่ในพุ่มเนี่ยจะเอาปะล่ะ เบจานของเราก็เก่งเหมือนกันนะทุกคนผมว่า ต้องรีบจบนะเกมเนี้ยยื้อไปไม่ดีหรอกเพราะว่าของเขาแม่งตัว มันตัว เยอะกว่าเอ้ยสวยมากเพน มันตัว เลดอ่ะ แต่เราก็สามารถเบิร์ดชุดเดียวตายได้นะทุกคนแต่ว่ามัน เอาจบอย่างนี้จบได้เลยอย่างนี้จบได้เลยอ่ะเอาจบไม่ได้นี่หว่า นี่จะได้อีกป้อมนึงนะฝืนไหม ไม่ได้ละ <laughs> ไม่ได้ละ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนไม่เอาเพื่อนไม่เอา ไปเลขมาก็ถือว่าคุ้มอยู่แลกหนึ่งได้สอง เอาเอลสูเรา จะรอดไหมรอดวะโอเค ยังดีอยู่นะทุกคนเกมเนี้ยแต่ผมกลัวเมื่อกี้ผมหลุดไปคำนึงอะแต่ว่า ไม่รู้ว่า TikTok เอ้ยไม่รู้ว่า YouTube มันจะ แบนไหม <laughs> มันจะเบลอไหมเบลอเสียงอะ มารับแล้วเพื่อน ตายแน่ๆที่รู้คือตายแน่ๆ ได้หมดได้หมดเอาจริงๆได้หมดเลย ถอยก่อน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  อย่างนี้ก็โจมตีเลยดิ อย่างนี้ก็โจมตีเลย ก็โจมตีเลย จบได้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 จบเลยจบเลยจบเลย วินาทีการขึ้นสู่พีมของผม เฮ้ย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 วินาทีการขึ้นสู่พีมวินาที อ้าวตาย จบไปได้คีย์มันบด ยังไม่ใช่วินาทีการขึ้นสู่พีมนะทุกคนนะรอไปก่อนรอไปก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวแล้วทุกคนอย่ารีบอย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อน เขาดาวสุดท้ายอ่ะมัน ผมอุตส่าห์ตั้งใจเล่นขนาดนี้ดูดิ <laughs> ผมอุตส่าห์ตั้งใจเล่นอ่ะดูดิดูดิดูดิดูอุ้ย โอ้ยเอ้ยนั่นนั่นนั่นล้างๆอ่ะล้างๆอ่ะ ผมไปแล้วทุกคนมาแล้วพระเอกมาจนได้ โอ้ยแม่ จะมารับเพนไงนึกว่าเพนจะตายกับทาร่า แต่เพนเขาไหวอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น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 ไว้ นี่ไง เฮ้ย sorry เอ้ยไม่เอลสูรับได้ไม่เห็นเมื่อกี้โทษที5 วิคือเบิร์ตตาย1ตัวแน่นอนแหละ เอ้ยเอา dark ขึ้นบ้านดีกว่าเอา dark ขึ้นบ้านดีกว่าเพื่อนเอา dark ขึ้นบ้านดีกว่า เราไม่เสี่ยงดีกว่า เอาแล้วเราควรปล่อยไหนดี ปล่อยบนไหมปล่อยบนไหม โอ้ยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ บังอาจมาก ทำมอนเลนกลางเลยไม่เลนบนละ ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง ผมตายด้วยแต่คุ้มแต่คุ้มจบบ้านได้เพราะว่ามี dark เรียบร้อยเราชนะแล้วทุกคนวินาทีการขึ้น supreme ของข้า มันมาถึงแล้ว <laughs> ก็เป็นไง supreme มันก็ขนมกรุบกรอบอะเนาะ เล่นไม่กี่วันก็ขึ้น supreme แล้วเอาจบเจอจบเพอะจบเพอะ จบเพอะขอร้อง จบเอ้ยโอ้ย ใจไปอยู่ตาโตอีกแล้วนึกว่ายังไม่จบเลยยื้อไป late game เราแพ้อะ late game ผมก็โดนฮายาเหลาฟรีแบบไม่ได้ทำอะไรอะทุกคน นี่คือ supreme วินาทีแห่งการขึ้น supreme จะเป็นดาวอาถรรพ์หรือไม่นะฮะไม่ดาวอาถรรพ์นะทุกคนเพราะผมเก่งไงล่ะ <laughs> ก็ MVP ก็ไม่ต้องสืบว่าใครนะโคตรเก่งอะ เก่งมากเลยเพื่อนทุกคนเพื่อนๆทุกคนสามารถทำเราขึ้น Supreme ได้อย่างงี้ภูมิใจมากเลย ก็เอาเป็นว่าเป็นไงบ้างนะครับคลิปนี้ชอบกดใจกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจไว้เราอะพูดอะไรก่อน ได้กรอบ Supreme มาละ โอเค Supreme ครั้งแรกจริงๆนะทุกคนไม่ได้โกหกนะ ไม่ได้โกหกนะทุกคนโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่นะครับขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย